ดีค่ะคุณแดง
สวัสดีครับ
ไม่ได้ไปถ่ายพระพรหมเดี๋ยว
ถ่ายมาแล้วเมื่อกี้
ถ่ายมาแล้วลงคลิปเรียบร้อยแล้ว
ยังเลย
อ๋อ
ยัง
เดี๋ยวจะไปส่งให้ เอฟ ซี ช่องในพวกละ เอฟ ซี อยากเบิ่งแล้ว
ฮะ เราอยากดูแล้วใช่ไหม
โอ้ยอยากดูพระพรหมสีหน้า
อืม
เดี๋ยวจะให้เข้าไปดูก่อน ปิดมิดปิดแมสก่อนนะ
กว่าจะเจอหายไปสองสามชั่วโมงนะ สวัสดีครับ
เดี๋ยวอยู่นี่นะเดี๋ยวไปคุยกับป้าแตนจะเบิ่งเขาเลยจะเข้าไปที่
สวัสดีครับ
นะคะสวยงามจริงๆนะคะโอ้โหเป็นบุญตาจริงๆที่ได้มาชม มาดูแบบนี้นะคะไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะ เห็นไหมคะใครจะมาขอพรนะคะตอน ตอนกลางคืนนะคะลุงก็บอกว่าจะมานั่ง ค่ะ
ขอพรได้เด้อ
นั่งสวดมนต์ที่นี่นะคะ
เออ
ค่ะเป็นวันสำคัญนะคะวันแม่แห่งชาตินะคะวันนี้ ใครมากราบไหว้ขอพรก็ขอให้สมหวังดังใจคิดค่ะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ให้เด็กอยู่บ้าน ไม่โต
แคปหน้าจอไปเด้อขอพรเด้อ
ค่ะ วันนี้เป็นวัน
ที่อยู่ในช่องเด้อยกมือข้าหัววันนี้วันดีนะครับ สวัสดีพี่นวลครับ
วันนี้เป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ วันสำคัญเลยนะคะวันนี้วันนี้วันดีจริงๆเลยนะคะ
ขอ
พี่แก้วลีสาธุค่ะพี่ กัญญาพัฒน์สาธุค่ะ
ครับพี่หนิงแคปหน้าจอไว้เด้อ
พี่กัญญาพัฒน์
มุมนี้มุมดีครับวันนี้วันดีเด้อ
เที่ยวใน เที่ยวของเราตัวของแต่ตัวกับเรา เอฟ ซี ทุกท่านในวันนี้ร่ำรวยเงิน
รู้ไหม
สาธุสาธุพี่มอนสาธุสาธุครับ
ทอง สุขภาพดีพี่อรวรรณสาธุค่ะกดให้แล้วนะจ๊ะจากออสเตรเลียพี่อรวรรณ
เห็นไหมคะเห็นไหมคะ แคปหน้าจอได้เลยนะคะสวยงามมากเลยนะคะ
นะคะพี่ลูกพี่สาธุ ค่ะ พี่สวนีสาธุสาธุจากต่างมา เอฟ ซี เนาะ มาร่วมอนุโมทนาบุญ
ค่ะ ขอบคุณนะคะตอนนี้นะคะ
รู้สึกว่าตรงนี้อากาศจะร้อนแล้วนะคะเดี๋ยวอยาก ขอมาหลบ มาหลบตรงนี้นิดนึง
สวยไหมพี่หนิง
ค่ะ
อ่ะ
บรรยากาศดีดี
คุณคุณยายคุณยายขอ
สวยสวยบรรยากาศ
ส่วน
นิดนึง
ก็ดีนะคะตอนสายๆแล้วนะคะ
เห็นว่าวันนี้วันดีแต่วันมงคล
วันดีนะคะเป็นวันแม่แห่งชาตินะคะวันนี้
คุณยายขอนิดนึง
ดีมากๆเลยนะคะเราได้มาดูบรรยากาศแบบนี้นะคะ
พี่สันธิดาสาธุสาธุสาธุ
เห็นเป็นบุญตานะ
ค่ะทีเอพิมพ์เลยนะคะสาธุค่ะพอดีตรงนั้นมันร้อนมาก
ยังไง นัดยังไม่เห็นนะ
ยังลุง
แอน
เมื่อสักครู่ก็หรือว่าไง
ค่ะ
เอออันนี้ไม่
ก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ ลานพระพรหมนะคะ งามสวยงามมากเลยนะคะ
อันนี้ไม่ตอบนะ
เพิ่งทำแล้วเสร็จ
สวัสดีพี่อรวรรณครับ
นี่ก็เป็นวันดีนะคะ เป็นวันมงคลนะคะเป็นวันแม่แห่งชาตินะคะ
สาธุสาธุเด้อพี่เปียวสาธุอเด้อ
วัน
วันนี้
วันนี้วันดีเด้อ
นี้นะคะขอให้ทุกคนช่วยสาธุด้วย
ค่ะใครก็มาขอสาธุสาธุสาธุนะ
แคปหน้าจอไว้เด้อเด้อ
เอฟซีเนาะ
คะอยากได้อะไรก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะ
เพื่อความเป็นสิริมงคลเนาะวันนี้วันดี
พระพรสาธุ
คะ
ทีนะ
ค่ะขอโชคขอลาภนะคะ
ขอให้พบแต่สิ่งดีๆตลอดไปเด้อ
วันนี้ขอแต่สิ่งดีๆ
ค่ะ
ใบไม้สีเขียว
นะคะวันนี้วันแม่นะคะ
สิ่งดีๆทั้งนั้นเลยนะคะเพราะว่า
อ๋อเดี๋ยวนะ แอบอีกจังหวะกัน
ช่องแม่แอนและ
มันได้สำนันนะพี่พี่หนิงได้สำนัน
วันนี้ก็วันดีนะคะ วันดีแล้วก็เป็นวันแม่แห่งชาติด้วยนะคะตอนนี้
มุมนี่สวยอยู่ มุมนี่ได้สวยสุดแล้ว กันเข้าไปอีกใบใหม่มันก็บัง
ใครจะมากราบไหว้ขอพรนะคะ
ไม่เห็น
ก็
เดี๋ยวจะเปลี่ยนมุมให้ได้บาทกันโอ้ยบังคือเปล่า
ขอให้ได้ดังใจ คิดอะไรก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะคะ
นี่ละนี่ละนี่ละสวยแล้ว
ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ขอบคุณมากๆเลย
จ้าแพรวาทำงานอยู่บ้านเด้อทำธุระก่อนให้เสร็จก่อน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ
บอกเป็นยังบอกเป็นยัง
กดติดตามแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
วันนี้แอดมินของเราไปทำธุระครับวันนี้วันแม่เนาะ
วันนี้วันแม่ด้วย
พอดีไปอาจจะเพิ่นมีธุระอยู่บอกเป็นหยังแพรวาของเราอยู่อีกคนนึงก็บอกเป็นยัง
พี่ สารา
พี่บางออนก็อยู่พี่น้ำมนต์ก็อยู่บอกเป็นยังปลอดภัยจ้า
ขอบคุณ เอฟ ซี สี่ร้อยท่านนะคะที่อดทนชมดูใกล้ๆหน่อยค่ะ มีจัดรำไหมคะมีค่ะแม่ผู้ใหญ่กำลังจัดเลย ค่ะเดี๋ยวซูมให้ดูนะ
บทสวดแล้วเราเก็บไว้หมดแล้วใช่ไหมพี่แอน
จ๊ะ
หนังสือ
หนังสือไปแล้วค่ะ
ไอ้ที่ผมเอาให้ที่เป็นกลอนลำเอาให้
กลอนลำหนูไว้ในหนังสือไว้หนังสือเหมือนเดิมเดี๋ยวเวลาสวดเดี๋ยวจะอยู่ในนั้นนะคะ แต่แต่ไม่ได้อยู่ในเล่มลุงนะ
โอ้นี่ผู้
โอเค
อยู่ในเล่มของพี่แอนสวด
สาวได้เนี่ยเห็นบ่เนี่ย
ได้
ผู้สาวบ้านไหนเนาะนี่ เอฟ ซี
แล้ว
ผู้สาว
มันถาม
จ้าช่วยสวดให้
ผู้สาวเศร้าอุบล
ผู้สาวสาวอุบลพะนะวะ
ช่อง ใช่ค่ะวันนี้ พี่กองมีสาธุพี่สมศรีมีรำค่ะแม่ผู้ใหญ่กำลังแต่ง
บอบอกเป็นยังบอกเป็นยังตามสบายตามสบาย
พี่นภาพรสาธุค่ะ
เรามาเวียนดูมุมนี้อีก
เอ่อพี่เกสรสาธุ
จะได้ดูมุมด้วย
พีเอส ยู พี ซี เอสเอนะคะสาธุค่ะ
ขอบคุณค่ะคุณวันเพ็ญขอบคุณค่ะค่ะซูมใกล้ๆโอเคเดี๋ยว
สาธุขอให้แม่ทุกประเทศมีสุขภาพแข็งแรงจ้า
ให้นะคะ
พี เอส ซี เคสาธุค่ะพี่วันเพ็ญชาแนลสวัสดีค่ะสาธุค่ะ
ขอบคุณพี่เปียวครับ
อืมค่ะใช่ค่ะเอ่อที่ตั้งเด็ดมากงามมีพลังใช่ค่ะอยู่ตรงหน้าองค์ปู่เออสวย
ครับพี่ทันทาม แคปหน้าจอแล้วก็ ยกมือสาธุเด้อ
แม่ฝากดูแลยายรองด้วยเด้อเอาคุณแม่คอยเป็นอย่างเนาะ เอ็นนะคะคุณคุณเอ็นลูกนะคะ
สวัสดีพี่นิสา
พี่ไว้ศรีสะเกษสู้ๆจ้าดันนั้นให้น้องเอ็มดูแลนะสาธุสาธุ
ไลฟ์ได้แล้วใช่ไหม
เอ่อตั้งตรงนี้ก็คืนนี้นั่งสวดมนต์นะคะคืนนี้นะคะ
ครับไลฟ์ได้แล้ว เมื่อกี้เพิ่นทำพิธีก็
สาธุสาธุค่ะเอสแอนกดให้เด้อจ้าพี่น้องตอนนี้นะนั่งสวดมนต์ข้างในบ้านก็ได้ค่ะ
ยังไม่ไลฟ์ครับพอเสร็จพิธีก็ไลฟ์ได้แล้วครับ สวัสดีพี่สมศรีครับ
เพราะนั่งข้างนอกก็รู้สึกเสียวๆเหมือนกันนะเวลารถมา ทันทัน
สวัสดีพี่น้อย
สาธุสาธุจากสปปลาว
ขอให้พบแต่สิ่งดีๆเด้อมื้อนี้เด้อมื้อนี้วันดี
เออมันมันนั่งสวดมนต์แล้วมันระแวง พี่เราเรื่องสาธุเจริญรวยสำเร็จรวยๆจ้า พี แอล อี เอ็กซ์ กดแล้วนะพี่นาเรียนสาธุค่ะจ้าขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณ
สวัสดีครับพี่พินิจราภา
เอฟ ซี สี่ร้อยสิบห้าท่านนะคะกดไลค์นะคะสิบไลค์ต่อไปลุงคงสวดมนต์ในบ้านแล้วใช่ค่ะพี่สมศรี
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ แคปหน้าจอไว้ ภาพสวยๆมุมสวยๆโอกาสแบบนี้หาดูยากเด้อ
จ้ะแต่สวดในนี้แหละค่ะสวดข้างนอก เขาเรียกว่าตุ้มๆต่ำๆนะคะ อ่า เอ่อรถมาก็เลี้ยวเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวามองกัน เอ่อ ดี ยู จี นะคะสอง
แปะแล้วบ่
สาธุค่ะสวยงาม พีแอล
แปะแล้วบ่
ยู นี่วันนี้จะเราจะพูดในสิ่งที่ดี
ใช่พี่บังออนมุมนี้ชัดครับมุมนี้ชัด
นะคะพูดในเรื่องของการเป็นสิริมงคลในวันนี้
เห็นทั้ง
จะไม่มีเอ่อเอฟ
พ่อปู่แล้วก็พ่อพรหมครับ
ซี นะคะไม่ต้องมีคำถาม
พออย่างนี้ อ่าจะไปไปแต่งชุดมาลำบ่
เขาให้ลำอยู่บ่
เออให้ลำ
จะถามเขาแล้วบ่
ถามแล้วประเต็นบอกค่อย ค่อยที่ที่เมื่อแต่งชุดลำ
หายเถอะ
ลำอันนี้เลยเมื่อลำไป มาลำหมดนั่นแหละนางลำนะเขาให้ลำเอาในวันแม่ด้วยลำเอาโชคเอาลาภเรานี่แหละ
มีมีมีเดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่เพิ่นไปแต่งตัวแล้ว
อืมถ้าใครอยากลำก็ลำ
จะมารำ จ้าแกไปแต่งตัวแล้ว
สหายลำที่นี่บ่
แม่แม่แม่จำลองแกจะมารำนะคะ
ก็จะเมื่อแต่งอยู่อย่าว่าอะไรเด้อ
ฮ่า
บุ้งชุ่มมันเนาะ
วันนี้เป็นวันดีสาธุ
เอาไว้เอาไว้
สหายลำ
จ้าป้าแตน
ไปไปเอาไว้นี่แหละกล้องนะเมื่อ
สหายจะมาลำนะสหายลำที่นี่บ่สหาย
บ่ได้เหรอขอย่านเขาเอา
พี่นิสาเพราะว่าได้ทั้ง
คลิปข่อย ย่านเขาลอกเอาบ่เอา
องค์พ่อปู่แล้วก็ได้ทั้ง
นะคะสาธุ
พระพรหม
เจ้าจะหา
สาธุ อืมจ้าได้ค่ะคุณ
มา
เจ้าจะไปหาเอาโทรศัพท์ของคนเด้อเขาเอาข้อมูล
ดีค่ะคุณแอน สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ห้าร้อยสามารถ
เรื่องบัญชีได้เขาดูดได้ได้
มา มา
อืมไม่ต้องให้คนถือเลยค่ะบ่ไปจ่าย
ป้าแตนไม่สบาย
อืม ว่านี้มือแห้งเลยฮะเราไปใจเย็นอยู่
โอ้บ่เป็นหยังค่อยจะไปอันนั้น
อืม
เขาจะมาลำอยู่นี่
ฮะเราไปเย็นอยู่
เกือบได้ฉีดยาให้แล้ว
ว่า
เจ็บแข้งเจ็บขานี่
ไปรถเมื่อแล้วที่เลิกหัวหน้าเจ้า
หัวหน้าผู้
ที่เลิกคนไปที่เลิกแล้ว นี่มาส่งคุณบ่โอ้รออยู่คุณ
เจ้าเมื่อแต่งอ่ะ
แต่งเพิ่นนี่รถเครื่องข่อยอยู่รถนี่
ว้า
โอ้เพิ่นพลเพิ่นอยู่จ้ะ
ได้เปรียบเถอะ
ของข่อยนี่อยู่รถเบิดเด้อ
จ้า นี่ค่ะย่าหนิงเพื่อนซีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก็นาทีพอจบเลย